ฟันเหลืองเหมือนกับทุเรียน คุณหมอบอกว่าตอนนี้เนี่ยปัญหาของพี่โนก็คือจะมีปัญหาเรื่องฟันเหลืองเพราะกินชาบ่อย แล้วก็จะมีเรื่องของหินปูน เออ มันก็เลยยิ้มแล้วดูไม่มั่นใจ ตอนแรกก็กลัวนะเพราะว่าลุค get ลุคคุณหมอไปแบบ แต่พอเจอแล้วอะเฮ้ยดูใจดีมากแล้วก็พูดจาดีแล้วก็แนะนำได้ตรงจุดมากเลย ถึงว่าแล้วลูกค้าคุณหมอได้เยอะขนาดนี้ คุณนินคะตรวจฟันให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เจ็บเจ็บไหมคะคุณหมอ
ตรวจฟันไม่เจ็บครับทำฟันเดี๋ยวนี้ไม่มีคำว่าเจ็บแล้ว
อ๋อ โอ
โอ้โห โนเกียฟันเธอเหลืองมากเลย ฟันผุไม่มีนะครับ
เค
เยี่ยมมาก ก็ก็เป็นการฟอกแบบเอ่อ
อ๋อ
แอล อี ดี นะฮะ ฟันจะขาวขึ้นประมาณ สี่ถึงหก เฉด ก็โนเกียนะครับการฟอกสีฟันเนี่ยอันดับแรกต้องขูดหินปูนก่อน
ค่ะ อืม
ทำความสะอาดฟันให้สะอาดเสร็จแล้วเราจะใช้น้ำยาทาที่ผิวฟัน
อ๋อ
แล้วก็ใช้แสง
ค่ะ
แอล อี ดี เนี่ยนะฮะในการกระตุ้นให้น้ำยามันซึมเข้าไปที่ผิวฟัน ก็เราก็จะทำกันสามรอบรอบละยี่สิบนาทีเปลี่ยนเปลี่ยนน้ำยาทุกๆยี่สิบนาที
ค่ะ อ่าฮะ นี่แค่สองรอบนะทุกคน แต่คือสองรอบเนี่ยโนโอเคแล้วโนชอบสีประมาณนี้ค่ะ ขาวขึ้นมากเลย ประทับใจมากใช่ค่ะยิ้มก็มั่นใจขึ้นเยอะ ก็หลังทำมาก็รู้สึกว่ายิ้มมั่นใจขึ้นก็คือฟันไม่เหลืองเหมือนยุมเรียนแล้วนะ ก็คือฟันแบบขาวมาก ใครถามก็เอ้ยนี่ฟันธรรมชาติไม่ได้ครอบฟันนะ อะไรแบบนี้ แล้วก็เวลาถ่ายแบบก็ดูมั่นใจขึ้นค่ะ จะบอกว่าที่นี่เนี่ยเขาปรึกษาฟรียันเอ็กซเรย์เลยค่ะ ใครที่มีปัญหาอะไรเนี่ยเข้ามาหาได้เลยปรึกษาได้หายห่วงค่ะ ย้ำนะคะว่าปรึกษาฟรีแล้วก็เอ็กซเรย์ฟรีด้วย ห้ามพลาดอ่ะ ใจดีมากเลยค่ะ